พอดีวันปีใหม่ไทยครับเพื่อนเพื่อนสงกรานต์ปีนี้วันอยู่กรุงเทพ พาเพื่อนเพื่อนมา ที่เที่ยววัด ราชบพิธในงานมีเจดีย์ทรายด้วยมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลยวันเลือกทำอันนี้ เป็นตักกระต่ายนะ มีทำน้ำพองด้วยจากต่อไม้ เราก็มาลงทะเบียนก่อนนะ เสร็จแล้วไปก็ไปเลือกอยากได้กระดาษสีอะไร มันเลือกเป็นสีเหลืองกับสีขาว เพื่อนหลายชอบสีอะไรกันครับ กระดาษที่ใช้ก็จะเป็นกระดาษแก้วมันจะเบาเบาวางวางเหมือนที่ใช้ทำเบ้า เพื่อนเพื่อนเขา เลือกสีชมพูผู้หญิงผู้หญิง เริ่มพักกระดาษต้องให้เป็น กระดาษครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วพับเป็นสามเหลี่ยมอันและเอากรรไกร มีซิกแซกมาตัดตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาเป็นแบบนี้เลย แล้วมันก็มาเอากระตินมาไว้เชือกสั้นๆแล้วไว้ใส่เข็มมาโจไว้ตรงกลางแล้วตะเกียบมาผูกเชือกให้ถือได้ เอา ก็เอาเสร็จแล้วก็มาส่งน้ำพา ช่วยอุ้มวันด้วยเพราะว่า ถ้ารดน้ำพาไม่ถึง ก็เลยเจอคนนี้เป็นคุณ อนุมานก็มีการแสดงมามาดูกันเปิดเสียงมาฟังการแสดงกันแล้วกัน นี่เป็นการแสดงวงละครเล็ก ตูได้ยากแล้วกระบอกหนึ่งตัวใช้คนเชิดสามคน ต้อง มาว่าคีเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะดุดขาล้มและเขาก็วงมาเล่นกับวันด้วยมาถามหาปลาผู้หญิงคนนี้เป็นตัวแทนของปลา ไหมครับมีหางด้วย ตูการแสดงจบแล้วไปหาอะไรกินกันครับ มีขนมน่ารักน่ารักด้วย
You see, Hanuman is a fierce warrior. He has won many battles, and then he falls in love with our main character, which is a woman. And as you can see, the woman tries to get away to Panwasha because that is the story of this play.
ปก บ้านนี้ แปลกไม่เคยกิน
It's really amazing that it's a beautiful story that ties to the human emotion of love, loss, envy, and everything as well.
ไข่ ปลาตะเพียนทอดสมุนไพรมันกับแบบกับหัว
And as you see,
เป็นที่วันสงกรานต์นะทุกคน